ในเฟซกับเราอยู่
ปาโธ่บาด อ้ายทองใสเดินทางกลับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กลับแล้วกลับไทยแล้ว
กำลังสิเดินทางออก ยังบ่ทันวิทย์อะนะเส้นทางอยู่ในหมู่บ้านโคกประวายเทื่อ ยังส่งลงเชงเลงอยู่
ทางดีโพดเว้ย
อ้ายทองใสก็รอรับอะนะ
ป้า
ทีมงานบุญผาป่าเพิ่นสิมาแต่ทางจังหวัดยโสธรก็ยังบ่ทันได้ฮอดพี่น้อง
ก็ได้ทำไปแล้วมื้อเช้านี้
หากทำไปแล้วล่ะเนาะทำบุญเมื่อก่อนน่ะก็ลงพาอ้ายลงไป
จัดสถานที่ช่วยเพิ่นนี่นะ
ทำบุญน้ำเพิ่น ถ้าว่าสิรอเพิ่นก็มันก็ ยันเวลาค่ำหั้นนะก็เลยได้กลับก่อน
พอดีฮอดอุบลดึกเลย
แม่ตังคำพูดมา
ก็ค่ำจักหน่อยพุ่นแหละ จักเพิ่นสิมาหน่อยมาหลายเนาะ พี่น้องมาแต่ทาง จังหวัดยโสธร
สองสามรถตู้พุ่นมาจักนะ
จังใดอ้ายทองใสคือชะม้อยชะมีอยู่บ่
หลายอยู่บ่
<laughs> หลายเลยนะ
ฮะ
หลายอยู่
เขาแจ้งจำนวนคนมา
แน่
บ่
หากเพิ่นสิฮู้อยู่เฮา
เขาต้องแจ้งจำนวนคนมาก่อนนะ
แม่นต้องแจ้งอยู่แล้ว
ต้องแจ้งมาก่อน
เป็นว่า30ประมาณนี้นะ
ประมาณ30คนพู้
แน่
โอ้หลายอยู่ได้สิเนาะ
สามคันสองคันคันรถตู้
เออ30คนพู้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ก็เมื่อส่งอ้ายทองใสก่อน
อีก
แน่
ต้องมาจำกัดที่ตามแจ้ง เกินนั้นบ่ได้
แม่น
แม่นไผที่อยากไปก็ได้ <laughs> ก็เอาจำกัดสำนัก
เจ้าต้องรายงานสื่อด่วนถ้าอยากมาเนาะ
แม่น
ไปมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็สบายอยู่เนาะ เริ่มมาเรื่อยแล้ว
คันอนุญาตให้เขาเนี่ยก็เริ่มมาเรื่อย
เคยมาอยู่เทื่อหนึงแต่ว่าทีมงานนั่น
โอ้หกคันโหตะกี้
อันนั้นนั่น ลวงหยังก็
หลวงปู่ยังวะ
หลวงปู่หยังเนาะ
หลวงปู่สร้างว่าบ่ยังไหม
เพิ่นอยู่วัดหยังก็นะ
ลืมเนี่ย
วัดดอนใหญ่ เพิ่นอยู่วัดดอนใหญ่วัดชื่อดังเลยเด้
วัดนี้
จำบ่ได้
เดี๋ยวนี้ก็มีอันติดตามเฟซเพิ่นอยู่ วัดดอนใหญ่ เพิ่นมาปีนั้นนะโอ้เพิ่นถวายเงินผ้าป่าได้หลายอยู่ได้ปีนั้นนะ
คืออย่างไอ้ท้องสายนี่ มีบุญมีงานนี่มาเล่นสบายเลยแบบนี้นะ
แม่นบ่
ได้เสี่ยวแล้วบ่อ้ายทองสายมีเสี่ยวมีเหยแล้วบ่
ฮะ
ได้หมู่อยู่บ่เพิ่นน่ะ
มีหมู่ได้หมู่แล้วบ่วะ
มีอยู่
ก็เขาก็ถามมายังอะแหละ
กะลึงเคย
เขาก็ถามเขาก็อันนี้เรื่อยๆหลายคน
เออสิลืมไปเลยสิจักไปเลยเด้
มารอบหน้าเขาเจ้าก็ฮู้ก็สิ้นไปเลยก็ สบาย
จำคนลาวคนหนึ่งพุ่นแล้ว
เออ มาเยี่ยมมายามกันเรื่อยก็ รู้จักกันเองเนาะ อันนี้ ออกสู่ถนนหลวงบัดนี้ ล่ำลาเบิดละบ่ผู้สาวนายทองใส
นะ
ลาเบิดละบ่ผู้สาวผู้แสผู้สาวนะ
ล่าแล้ว
เพิ่นบ่ได้ไปนัดทั้งนั้นทั้งนี้บ่
บ่
<laughs> เมื่อเลยแม่นบ่
เมื่อเลย
บ่ได้
เมืองอุบล
อกหักอกหยังติ
บ่
โอเคซั่น <laughs>
บ่ได้อกหัก
เห็นเงียบเห็นเงียบสมอยอยู่ซั่นแหละ
แต่ มื้อนั้นบอกว่าโอ้ยบ่ให้ไปบ้านนั่นเลิกว่านั้นเขาก็เลยบอกว่าบ่ยอมเลิกบ่เลิกว่าซั่น
เออ
เลิกสินำตามเลยว่าซั่นเอ้า
โอ้
คันสินำตามเมื่อมาตามตอนนี้ ต้องมาตาม
ผู้สาวบ่ยอมเลิกอีก
แม่น
โอ้ เป็นจั่งใดเนาะเสียที่แต่ยังบ่ทันฮอดบ้านเพิ่นพี่น้อง ยังเพิ่นยังบ่ อันนั้นยังบ่เปิดโอกาสให้อะนะ
ไปบ้าน
ไปบ้านเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าให้จั่งใดก็อ้ายให้รุ่นน่ะสงกรานต์อีกบ่
สงกรานต์นี่ต้องมารับว่าซั่น
โอ้เพิ่นให้มารับเลย
แม่น
เอารุ่นพี่น้องเอ้ย
มารับสงกรานต์ต้องมารับสิไปอยู่นำว่าซั่น
น้องชาย น้องชายก็รุ่นเด้ยิ้มเวียงข้าง
โอ้ยมื้อนั้นเห็นหน้าน้อยเดียวเนาะ เพิ่นบ่ให้ถ่าย
<laughs> บ่ เออ รุ่นซั่นสงกรานต์เพิ่นว่ามีรุ่นอีก
สิบ่ทยอยให้อีกบ่
มารับแล้วก็สิข้ามไปไทยว่าซั่น
อืม
ก็สิมานี่ซะก่อนเนาะก็จั่งสิไปรับเมื่อ
เออก็มาพี่ก่อนแล้วอะ ตอนเมื่อก็เมื่อเลยแม่นบ่
แม่น
แบบนั้น
แบบนั้นเนี่ย คันไปพุ่นเขาก็สิรับเขาเมื่อเขาก็บ่อยากมาพี้
อืมรอรุ่นรอรุ่นซั่นนะ
ได้รุ่นแท้งานนี้
<laughs> รอรุ่นรอรุ่น
ได้หรือบ่ได้แม่นสงกรานต์เนาะ
แม่นสงกรานต์
อืม อืม รอรุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยผู้
จมว่าจมว่าลุงเก่งว่าอยู่เด้วันที่หนึ่งนี่หย่าแล้วแต่ว่าวันที่สองดำเนินต่อ
<laughs>
ดำเนินต่อจนฮอดเมษา12เมษา
เออ
ดำเนินต่อ
ดำเนินต่อ
เอ้อลุงเก่งว่าถือกัน
เออ บ่ถือแต่เลขคือว่า
เออ
ว้าอยากซื้ออยู่ได้มื้อนี้น่ะฝันเมื่อคืนนี่ฝันคักอยู่
ฝันว่าหยัง
ฝันว่าน้องชายลูกน่ะบ่าว เราเสียว่ะเราตาย หากจักอายุเราเท่าใดเนาะลืมบ่ถามบ่ถามมีเนาะ
ก็ซื้ออายุซื้อบ้านเลขที่
เออ คือยังบ่ทันเห็นเนาะรถผ้าป่าเพิ่นน่ะเนาะ
โอ้ยบ่มาดอก
ฮะ
คนคือว่า20บ่20 30นี่นะเพิ่นเว้านะเพื่อมันสิช้านำด่านเพราะว่าด่านปิด
อ้าว
เพื่อประทับตาพาสปอร์ตอีกอย่างซี้แหละเพิ่นว่านะ
เอ้า
อืม
เอ้าเจ้าคือว่าเขาบ้านโคกใหญ่แล้วซั่น
อันนั้นน่ะ ทีมงานมาพรบ้าน อันนี้
เอออันที่คือหลงทาง
ฮอดแล้วนั่นน่ะฮอดแล้ว
เออมาฮอดแล้ว
เห็นอยู่
โอ้ซั่นบ่
แบบว่ามาร่วมพระป่า ลาวเราเองนั่นน่ะ
อืมๆ
ฮอดแล้ว
มันสิช้าอยู่ด่านแล้วก็สิมาช้าอยู่นี่ล่ะกลับคืนนี่ล่ะ เลี้ยวกลับคืน
อืม มันหลายคนเนาะเพื่อเพิ่นสิจ้ำด่านเนาะ
แม่น
จ้ำพาสปอร์ตเพิ่น
โอ้บ่แม่นสิเกือบชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมง
เป็นแน่อ้ายทาง
หือ
เป็นได้ทาง
โอ้ย
ก็ต่างกันแล้วเนาะอ้าย
มันก็ต่างกันหลาย
อ่า
เพียงแต่แค่ว่าตำรวจบ่น่าจับความเร็วเลย
วันนั้นยังจับความเร็วเนาะ
เออมันจับได้จั่งใดความเร็ว
โอ้
มี
ขนาดว่า
แต่ยางเอาเท่านั้นแหละส่ำนี้นะ
เพิ่นย้านเกิดอุบัติเหตุว่าเพิ่นบ่ให้ขับเร็วอะเนาะทางคืออีสานน่ะเพิ่นก็เลยบ่ให้ขับไว
แม่น
เร็วที่ไหนนี่40 30นี่ก็หัวแกงหัวไกวอยู่นี่
ไผเขาสิขับเร็วเขาก็อันนี้รถเขาอยู่
ถนอมรถ
เขาก็ถนอมรถถนอมอันนี้เขา
ปีใหม่มาหยังเด้เพิ่นก็เลย
คันอยู่เมืองไทยบ่ม่วนสิบ่ทนเอาเงินหยังตำรวจ มีตั้งแต่ ขนาดอยู่เมืองไทยนี่กำหนดนั่นมันนั่นเขาบ่ให้ ขับรถเร็วเกิน115
อืม
บางคันนั่นบ่มีตั้งแต่130 40พู้น50 พู้น
ฮอดกลัว ฮอดกลัวอยู่บ่
แม่น
อืม
120เอาขึ้นไปแล้วเอาบ่ความไว
116นั่นก็เอาแล้ว
อ๋อ
116นี่บ่ต้องถึง120หรอก
แม่นปรับเลย
แม่น
ผมครับบ่เคยแล่นฮอดรถฮอด100จักเทื่อแหม มัน
อันนี้เคยแล่นอยู่แล่นหม้อง กล้องข้ามทางเขาบ่มี
แซ่ฮอดร้อยจั่งใดถนนบ้านเราบักดู
เออย่างได้นะ90
ส่วนมากสิแล่นรถอยู่
เคยอยู่90น่ะเคยแล่น อืม
80 90 100
แต่มันหักได้ระยะบ่ไกล ส่วนหลายได้แต่เส้นทางลงสวรรค์นี่
อืม
แต่มื้อนี้มันบ่ได้แล้วนี่โจรคุมคอหักแล้วนี่
อ้ายทองใสไปเห็นผู้สาวเก่าเป็นจั่งใดทองใส
โอ้ เห็นผู้สาวเก่า
บ่ได้ฮู้เลยนะ
ฮะ
เพราะว่ามีผู้สาวอีกผู้สาวใหญ่กลุ่มหนึ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวมาให้กินเนาะเพราะว่า เฮียเพิ่นซื้อนะกับไอ้วี่สั่ง ซื้อเป็ดนะเพิ่นเลย เป็นแม่ครัวให้แล้วเพิ่นเอามาส่งแล้วบัดนี้แหละ ยังบ่ทันต้มบัดนี้อันโครงห่างของอัน กับข้าวนะโครงห่างเป็ดนะ บัดนี้แหละ เพิ่นเลยชวนไปกินอยู่พุ่นไปต้มอยู่พุ่นเนาะเพิ่นน่ะ
สาวชวนไป
เออกับบ่ได้แม่นนั่น อันผู้สาวเก่าเพิ่นดอกแต่ว่าแม่ครัวสาวใหญ่ต่างหาก ไปอันนี้ก็ขึ้นไปแล้วไปเห็นเพิ่นพากันอยู่เทิงเบิด3-4คน
เบิดแก๊ง
ตก เออเบิดแก๊งบัดนี้คิดว่า ตอนโทรไปที่แรกน่ะมีแต่ผู้หนึงเมียปกสเพิ่นหั่นเมียทหารบ้านในบ้านเฮาหั่น
เออ
กับแม่ครัวผู้หนึงหั่น แต่บ่ฮู้ว่าผู้สาวเก่าเพิ่นนี่ไปอยู่หั่น
เออ
เพิ่นก็เขี่ยวให้ไปกินอยู่พุ่นน่ะนะก็บ่ฮู้
เอา
เอวี่มั้งนี่
ไส
นี่คันนี้ รถไทยนี่
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
แล้วก็สิเอาเข้าไปเนาะฮะ
โอ้ มาแต่ผับป่าบ่จัก
ป้าป้า
ยังของ เต็มรถ
เออแม่นอยู่
ไอ้วี่บ่ทันมา
ของที่จะมาแจก
อืมป้าป้า
แม่นอยู่
เพิ่นก็ขี่รถแบบนี้มาจักมากะ
จังว่า
คือบ่มานำกันเพิ่นสิถือเมือคนเดียวบ่แม่นดอก เพิ่นต้องเมือพร้อมกัน
ก็คือสิตามกันหลายติ
แต่ว่าเขาหูทางอยู่มันสามั้ง ไปแบบบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยแล้ว
เออเรื่องเมียเก่าเพิ่นน่ะบ่ฮู้เรื่องเลยเด้ ขึ้นไปก็จ๊ะเอแล้ว
ขึ้นไปกันแต่นี่บ่ได้ขึ้นไป
เออผมนี่แหละขึ้
เพิ่น อ่า
นไปเอาขึ้นไปเบิ่งกับข้าวก่อนหั้นนะ
อืม
เพิ่นก็เลิกกันกับผัว คนที่เพิ่นเอาใหม่แล้วเด้ สรุปแล้วเราได้สามแล้วได้เนาะ
สาม ตัวน้อยๆก็ได้หลายไว้เนาะ
คันฮู้ว่าเขาอยู่หันบ่ไปซ้ำ
<laughs>
บ่ไปซ้ำมื้อนั้น
อันนี้ก็รีบลงมา
เออ
กระซิบหูอ้ายเลยว่ากัด กระลอกเมียเก่าอ้ายอยู่หั่นวะ
FC เพิ่นก็สิเข้าใจ อันนั้นบางคนเพิ่นก็เข้าใจว่าอ้ายทองใสนี่เมื่อ อัน
มาหาแฟนเก่า
มาหาแฟนเก่าบ่ นะ ที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยากพากันกลับบัดนี้คือลังเลอยู่บัดนี้บัดไปนำกันกับเฒ่าคน
อ่า
ตำรวจ
ตำรวจไทยนะ
เออ
ตำรวจไทย
เออแล้วก็เว้าอีสานเว้าหยังบ่ได้แน่
เราเว้าไทย
เออไปหน่อยหนึง
คันสิถิ้มเลาไว้ผู้เดียวก็บ่คือบาดนี้
เออ เอวี่ก็ยังบ่
ก็ต้องอยู่เป็นหมู่เลาอีก
เอวี่ก็ยังบ่ทันมาบัดนี้
แม่น
อืม มาแล้วสิ
ว้า จำเป็นอยู่แล้ว
ต้องอยู่เป็นหมู่เลา
เออ
FC บางท่านบางคนเพิ่นก็ว่าอ้ายทองใสเมื่อหาผู้สาวเก่าบ่ คือเมือพุ้น คือเมือบ้านโคกป่าหวายว่าซั่น
แม่น
เพิ่นก็มาหลิ้นมาเที่ยวแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นพักการพักงานปีใหม่เนาะอ้าย
แม่น
มาหลิ้นนำน้องนี่ละพี่น้องเอ้ย
หาน้องหานุ่ง
หาน้องหานุ่งนี่ละ
ทักหาเอฟวี ก็เลยลงไปหลิ้นนำเอฟวีนะ อยู่บ้านน้องแพทย์ทีแรกนะ แต่ผู้สาวผู้เป็นแม่ครัวน่ะบัดให้เมือไปนาเพิ่น ไปบ้านเพิ่น
ก็เลยเจอกันแม่นบ่
เออ บ่คิดว่าซะเพิ่นสิชวนหมู่เพิ่นไปหั่น
<laughs>
หลายคนน่ะหมู่เพิ่นก็เนาะ สาวแม่ฮ้างใหม่ๆ รุ่นใหญ่ๆ หั้นนะ
อ้ายทองใสมาฮอดวันพฤหัสแล้วเนาะ
อ้ายเอวีเพิ่นเว้าเรื่องฟาดดากอยู่นะ
<laughs>
มีแต่สาวแก่สาวใหญ่เนาะ โอ้ย ถืกใจตัวสาวใหญ่ก็ได้
ไอ้วี่ก็แม่นซึมบ่
โอ้ย เพิ่นเอาอยู่ <laughs> ผู้สาวใหญ่กับผู้สาวใหญ่ โอ้ยเนาะ โอ้ย
โอ้ โสดบ่ได้หา อันในกลุ่มนั่นน่ะ
ใหญ่อยู่ 40 กว่าปี
เออ สาวกลุ่มโสดประจำหมู่บ้านนั่นน่ะ
ก็ว่าอยู่ เสือโหยพ้อเสือหิวแล้วบัดนี้วะ
คันเอาต้องเอารุ่นนั้น
เออ
รุ่นนั่นแหละจังเอาอยู่
เออ แน่นอน จังเอารุ่นนั้น
จังเอาอยู่มัดเลิศกลุ่มนั่นนั่น
ลูกสาวบอกว่าให้โอกาสอีกปีหนึ่งพ่อว่าซั่น
<laughs>
ให้อีกปีหนึ่ง คันหาบ่ได้ก็พอซะว่าซั่น
ลูกสาวบอกหั้นได้
ลูกสาวบอก ให้หาเอาอายุไล่เลี่ยกันว่าซั่น ลูกสาวว่า
บ่ให้เอาเมียเด็กบ่
แม่น บ่ให้เอาเมียเด็ก
<coughs> ย่านนั้น ย่านพ่อบ่สมหวังว่าเนาะ
แม่น ย่านพ่อบ่สมหวัง ให้อีกปีหนึ่ง ได้บ่ได้ก็เซาพ่อว่าซั่น อยู่กับลูกกับเต้าไปนี่ล่ะว่าซั่น ก็พอดีแล้วหาเงิน เที่ยวเลาะไปซั่นติ เรื่องผู้สาวกับพ่อ
ส่ำกันกับมาลาวไปทัก
แม่น
ต่ออยู่บนตลาดโรงเกลือโรงเกียไปแถวนั้น
พวกรถตู้นี่บ่ได้เงินดอกบาทนี่
ยังบ่สิ้นประมาณ 4-5 วันที่มันก็ต่อก่อนได้อยู่แล้ววะ กลับก่อนต่อก่อนได้คือกัน
แม่น ต่อก่อนได้
แต่ว่ามื้อใดผ่านก็เฮ็ดมันก่อนเลย ยังบ่กี่วัน
ก็แบบหัวหน้านี่ อันรถนี่ พาสปอร์ตรถกับพาสปอร์ตคน คนนั่นเดือนหนึ่งเบิดแม่นบ่ รถเบิดยามใดคนก็ต้องออกมา บ่ก็ซ้ำต่อไป
ส่ำกันเนาะ
ซ้ำนำกันคือเก่า
ວ່າຮອດແລ້ວເດີບາດນີ້ ຮອດຊິໄດ້ແຍກທາງກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍບາດນີ້.
ພາສປອດຄົນເດືອນໜຶ່ງຢູ່ໄດ້ ລົດບັດອາທິດໜຶ່ງຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຮອດດ່ານພໍດີບາດ.
ຮອດດ່ານແລ້ວ.
ສົ່ງອ້າຍກັບຝັ່ງໄທ.
ກັບຕ່າງປະເທດ <laughs> ກັບບ້ານເກີດ.
ຕ່າງປະເທດ.
ມາລາວຈັກມື້ກໍອ້າຍທອງໃສມາ ສີ່ຄືນບໍ່ ຫຼືສາມ?
ສີ່.
ສີ່ຄືນເນາະ ຄືນວັນພະຫັດເນາະ ນັບແຕ່ຄືນວັນພະຫັດ.
ແມ່ນ. ມາຮອດວັນທີ 25 25 26 27.
ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ.
ສີ່ຄືນ ສີ່ຄືນຫ້າມື້.
ເດີນທາງປອດໄພໄດ້ເດີ.
ແລ້ວບາດນີ້
<laughs> ເດີນທາງປອດໄພ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຄັບ ຄັບ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ພໍຕິເງິນເນາະ.
ຮະ ພໍ ພໍ.
ຕົວນີ້ຜົມຖືເດີ ດຽວຜົມຕາມໄປ.
ເອີ ມາຍັງ ຖືຍັງ?
ນີ້ລອດຕະລີ.
ເອີ ລົງໄປສົ່ງອ້າຍບໍ່? ໄປໄໝ? ລົງໄປຫິ້ວໄປໃຫ້ອ້າຍນະ. ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂທ້
ລົດຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດພໍ່ພວງທັງນັ້ນເລີຍ ລົດພໍ່ວົງ.
ເຈົ້າຢ່າພາໄປນາຍຂ້ອຍ. ອັນນີ້ເຂົາເກດຖະໜົນໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄືກວ້າງເນາະບັດເນາະ ທາງນີ້ເນາະ.
ໜ້າໂຮງງານເນາະ.
ຫຼັງຈາກທີ່ມາແຕ່ສົ່ງອ້າຍທອງໃສເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບບ້ານກ່ອນບາດນີ້. ລົດຫຼາຍອີ່ຫຼີ ລົດກໍໄດ້
ລົດຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມຢູ່ພຸ້ນ.
ຊື້ຫຍັງລູກ? ມາສົ່ງລຸງຊື່ໆ ແລ້ວກໍກັບບ້ານ.
ຊິແຊ່ງກໍແຊ່ງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຕ້ອງແຊ່ງ. ເອີ ຊື້ຫຍັງລູກ? ຊື້ຂະໜົມ. ຄືກິນຢູ່ເບິດມື້ເບິດເວັນຂະໜົມ. ເຮືອນເຮົາກໍມີ. ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ ມາແຕ່ສົ່ງອ້າຍທອງໃສເນາະ. ກັບເພື່ອນກັບຊານກ່ອນ ບັດນີ້ສະບາຍດີເດີ ສະຫວັດດີ.